อ่านจิตใจตนเองตอนนี้มีความสุขก็รู้มีความทุกข์ก็รู้ดีก็รู้ โลภโกรธหลงก็รู้รู้บ่อยๆไป ต่อไปพอมีความรู้สึกอะไรแปลกปลอมขึ้นมาในจิตนิดเดียวเท่านั้นนะสติ จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ มันจะระลึกรู้ได้โดยอัตโนมัติไม่ได้เจตนาจะรู้เลย ถ้าเรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อถ้าอย่างเป็นพวกพระพวกทิศอะไรเนี่ยจะได้ยินหลวงพ่อสอนเรื่อยๆว่าตราบใดที่ยังไม่สามารถมีสติอัตโนมัติ ไม่สามารถมีสมาธิอัตโนมัติไม่สามารถมีปัญญาอัตโนมัติ ยังเรียนไม่จบหลักสูตรนะยังไม่ใช่ลูกศิษย์ตัวจริงของหลวงพ่อหรอก นะเรียนได้แค่ผิวเผิน ต้องเรียนจนสติอัตโนมัติเกิด สมาธิอัตโนมัตินะอัตโนมัติเกิดนะปัญญาอัตโนมัติเกิด ถึงจะเรียกว่ามีกลืน นะคุยได้ว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ สติอัตโนมัติเนี่ยก็อยู่ที่การฝึก นะรู้สภาวะ อย่างถ้าเราจะฝึกทางนามธรรมเนี่ยสภาวะอะไรเกิดขึ้นในจิตใจคอยรู้ไปเรื่อยๆอย่าหลงอย่าลืมมันไปนะคอยรู้มันบ่อยๆ มันโมโหก็รู้ มันฟุ้งซ่านก็รู้มันสงสัยก็รู้มันเป็นยังไงก็รู้หัดรู้บ่อยๆพอจิตมันจำสภาวะที่ปรุงแต่งขึ้นมาได้นะต่อไปพออะไรปรุงขึ้นมาสติก็เกิดหมดแล้วเกิดอัตโนมัติ